อ่าสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอ่าแดดอ่อนๆแดดลมลมตกพี่น้องมานั่งเบิ่งปลา นะครับนั่งชมฝูงปลาเนาะพี่น้องเนาะอยู่สาอยู่โค้งน้องหน้านี่แหละซึ่งเป็นสาน้อยใหญ่นะครับ พื้นที่หนึ่งไร่พี่น้อง ป่าอยากเนื้อละละนะครับพี่น้อง นะครับอ่ะบรรยากาศยามนี้นะครับหลังจากเขาหน้าป่าแล้วสว่างสว่างนะพี่น้องบ้านนี้บ่ต้องมีอีหยังคิดน้ำคิดน้ำแน่แต่น้ำมันสิแห้งนี้จากนั่นเลยนี่นะครับ <coughs> อ่ะนางเบิงป่าเนาะ เบิ่งคลองมองดูฝูงปลาแหวกว่ายทาราสิเริงราสำราญยืนมองสกุณาเคียงคู่นกเขาขันคูเรียกคู่ประสานเสียงเรไรร้องกังวานเสียงระฆังพระท่านสิเข้าทำวัดเย็นนะฮะเพ่งเขาพาวานะบรรยากาศบ้านทงบ้านทงพี่น้องเอามาเบิ่งป่านะครับนะครับต้องมีอาหารมาออยมันจึงจะมาหลาย พี่น้องนะครับอ่าสารพัดป่าพี่น้อง ปลานิ่นปลาในปลาตะเพียนปลายี่สกปลานวลจันทร์ปลาสวายปลาบึกปลาเข็งปลาคอ อืม ปิรันย่าปิรันย่าบ่มีเนาะพี่น้องเนาะถ้าลงนี่เบิดแน่นอน อ่ะนะครับ อ่ะ อ่ะยืนเบิ่งเนาะเป็นยังไงโอ้หลายพี่น้องหลายนะครับ แรงอาหารนาแรง แทนคุณวันไทยว่าสิเฮ็ดเป็นบ่อตกปลาสั่นสร้างกระตูบตบขอบแตบแคบนี่ นั่งอยู่เทิงตะคูกับนั่งอยู่เทิงกระตูบกับ แกงเบ็ดลงมานี่ซิดตบเอาตบเอาเนาะพี่น้องเนาะนะครับเป็นแรงตกปลาพักผ่อนหย่อนใจสั่นบ่อซ้ำนี่ ว้ายมันก็ฟ้อนเอาพอเราพูดตกมันจะไปใส่ สาจอมจอมดำไรนี่เนาะพี่น้องเนาะมันก็สนุกกินเลย ขั้นละหาร้อยย่านเขาได้แก้เมื่ออยู่ป่า ค่าเบ็ดหาร้อยย่านได้แก้เมื่อพอเราป่า อ่ะพี่น้องเบิ้งนะครับ โอ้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  เดี๋ยวปลาไหลลงไปโอ้เปียกคนเปียกคนเปียกโอ้ย เป็นผู้แสบแห้งแต่ฮะนี่ อืมอืม เฮ้ย มันบ่ยานของคนพี่น้องอยากแห้งมาเถอะอ่ะ คน พอดีปิ้งเนาะพี่น้องเนาะหนาหนาวๆสิพอดีมันเนี่ยนี่ ถ้าเกลือโมโนโลกจักหน่อย ปิ้งปลาเขานอนลวกผักตำแก้ว มีตำมะฮุงน้ำเนาะนะครับ อยู่ให้อยู่หน้าเฮา นะครับนะฮะกินแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องนั่งภัตตาคารหรูหราปิ้งปลากับตำแก้วบองลวกผักนี่กับปานได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับอุดมไปด้วยแร่ธาตุวิตามินเกลือแร่ นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ฝูงปลา บ่อนี่สองหมื่นตัวพี่น้องโอ้ซุ่มใหญ่ๆอยู่กลางบ่กล้ามา มาแต่ซุ่มน้อยๆซุ่มมันลึงคนนี่แหละนี่นะครับ ก็ต้องเฝ้าตลอดนะครับ เดี๋ยวเขาเอาอีหยังวานลงไปส่วนบาเดียว ผาแง่งส่วนบาเดียวดึงบ่ขึ้นบ่ได้นี่เสร็จตับนะครับฉะนั้นต้องระวังจักหน่อยเนาะพี่น้อง ปล่อยไว้แต่เป็นแหล่งอาหารยามมื้อแลงนะครับสำหรับบ่อปลา นะครับพี่น้องเฮ็ดตูบตัวขอบแคบๆว่าว่าสิเฮ็ดหมองตกปลาใช่หมองพักผ่อนหย่อนใจ เบ็ดไผเบ็ดมันว่างเลยนะครับมีไวไฟมีปลั๊กไฟมีพัดลมให้ พี่น้องนั่งจิบนั่งดื่มเย็นๆขั้นเบ็ดกับซีดป่าไปนำพักผ่อนเนาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์สำหรับเซียนป่าทั้งหลายเซียนเบ็ดว่าเถอะนะครับ นะครับพวกคนก็ติดเด้ซิดเบ็ดติดขนาดบ่ไปบ่ได้เด้เห็นน้ำเห็นน้องในมือขั้นโยนยดคือเราจากซิดเบ็ดเพราะนั้น นะครับปู้พูดป่าโอ้ป่าใหญ่พี่น้อง นะครับ เอามาอ้อยเสียดอกเดียวเจ้าของมันจะมาเกลือ เอามาอ้อยพอได้ถ่ายคลิปซื้อๆนะครับ ปลาสองหมื่นจริงๆคำมันมาเบิดกับบ่แม่นหน่อยๆเนาะเนาะพูดอยู่กลางน้ำ นะครับมันก็ยันแต่น้ำนั่นแหละแห้งนี้จากเอาสิเป็นจังได รุ่นกันแรงนี่นะครับจะได้เก็บปลาบ่เนาะนะครับ ส่วนสาของขวัญใจชาวทุ่ง จักเป็นจังไดบ่เนี่ยปลาดุกอันนั้นนะครับปลาดุกกับปลาทับทิม วานแหอ้นวานอาหารมีดิมซิมเนี่ย มันบ่อยากบ่จังไดนะครับ นะ ผู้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 พี่น้องผู้ อันปลาอีหยังนะ ตะเพียนบ่คือปลาหยังอะนะ ขึ้นเป็นหมูจังซั่นขาวขาวไหมหลังขาวขาวไหม พี่น้อง ออกลูกเลยพี่น้องลูกน้อยๆก็มีไหมเป็นจะได้คือ เห่าตัวน้อยเถอะผู้นี่ เนี่ยแม่ซ้ำฝ่ามือไข่ไว้นี่ไหมออกลูกเสย ได้ยินเสียงคนมาแล้วนี่ พี่น้องกำน้ำเลย แห่ถื่นนู่นนี่คือสิได้ลงลงหามหมดเลยเนาะ พวกเราคนเป็นภาษาป่าตายเลี้ยงอยู่สากินเนี่ยได้ก็ได้ตัวเพราะว่า เกิดวันบ่ได้ก็บ่ได้เด้อเนาะเนาะลองไปตื่นแห่จักเทื่อหนึ่งสองเทื่อบ่มาไกลเลยเด้อนี่ปุ่นละบักเป็นอาทิตย์ไปเลยจังสิมาอีกนะครับ อ่ะเบิ่งสภาพทั่วๆไปนะครับพี่น้องน้ำ ก็จะแห้งแน่แล้วล่ะ เขาหน้าปลาแล้วก็เหลือแต่ปลาตัวบ่นะครับฟังพูนกับปลามาข้าวโพดข้าวโพดหวานกินดิบ นะครับตูบหน่อยยายแก้วเนาะนะครับ ให้เบิ่งสานั่นดูพี่น้องมีบ่ อ่ะมาอีกสาหน่อยนี่บ่นี่พี่น้อง นี่คือมิดปั่นแก้วตายแต่สานี่ ที่จริงปลาย่างหลายอยู่พี่น้องนะครับส่วนใหญ่ไม่จะเป็นปลาดุกนะครับ เอาลองอาหารทื่นลงมาดูจะมาให้ ถ่ายรูปเจ้าน้อยบ่นี่ อาหารอ่อยๆลงมาดู มิดเถอะล่ะ มันเบิดแล้วบ่ อืม หนาวแล้วบ่อยากกินเนื้อบ่พี่น้อง อุ้ย ว่านอาหารลงไปแล้วมิดอิ่มซิมอยู่ฮะนี่ น้ำหนาวปลาบ่กินเนื้อบ้างหรอ ปลาดุกซึ่งนี่พอมันใหญ่เต็มใหญ่เต็มที่เต็ม อันนั้นเต็มไว้มันแล้วมันก็บ่กินเนื้อปานใดเลยพี่น้องนะครับ แม่นบ่ล่ะมันเขามาลักเอาบ่คือมีแต่ตะเกาวานคือบึมบั่มบึมบั่มอยู่ โทษโทษตินดงรถตัวนึง ตะเพียน มิด เห็นตัวนึงพี่น้อง จำตัวนึง เริ่มมาแน่แล้ว แต่หาบ่นั่นคือเก่า สานี่เป็นบ่อเก่าพี่น้องมันเป็นขี้ตมแล้วนะครับ อาหารมืดบ่อยากบ่คือจังได มิด โอ้โดนจังเห็นปั๊มเท่านึง อืม ปลาทับทิมซิดขึ้นกินมือเกี่ยวแห่น มือสีเข่าว่างเหรอ แทนคุณเอาเบ็ดมาซิดเอาว่าว่าขึ้นหลายตัวอยู่ท่าน นะครับแม่เซียวมาเยี่ยมกับซิดปันแม่เซียวเมื่อหนึ่งน้ำ นะครับปลาทับทิมตัวใหญ่ๆพี่น้องนะครับ เป็นจะได้เกาะ คือมิดซิลีงสิ <laughs> ทางใต้มีแต่ก้อนหินนี่เป็นก้อนหินเป็นเงาเป็นเงาอยู่เป็นงวนเป็นงวนอยู่ นะครับเพราะว่าร่องนี้เป็นร่องน้ำเป็นน้องน้ำเก่าครับพี่น้องสมัยโบราณหลายร้อยปีขึ้นหลังเป็นน้องน้ำเก่าหมองนี้เนาะ เห็นหนวดแวบวันนึงกระดุก หมู่บ้านก็ สมิงดำแล้วมาซิดได้ปลาจักตัวป่ะเนี่ยได้ปลาสองตัว จ่อยจัดเลยบาดเนี่ย อ่ะ บ่มากินพี่น้อง โอ้โธ่ นั่นน่ะมันอยู่ใต้พุ่มมันน่ะบอกให้จังได อ่ะ ต้นกระเดาอายุห้าสิบปีพี่น้อง สะเดาห้าสิบปี เป็นไม้คู่กับธงนี่เลยกับกกคูนตัวนั้นเนาะครับ อืม มาอยู่พี่น้องมาห่างๆนะ มาห่างๆ มีอยู่ดอกเนาะยังอยู่ เห็นหลังดำอุ้มสุ่มอยู่หั่นเด้ กำลังมา อาหารบ่ท่านเปื่อยพี่น้องเคยแช่น้ำให้เขากินนะเมื่อวานเป็นเม็ดหลดแล้ว บ่อยากถือดังบัดนี้คันแช่น้ำมาแล้วให้กินมันออกจังหน่อยเมื่อวานเออกินดีอยู่ นี่ อ่ะมิดพี่น้อง อ่ะคลิปนี้คงจะฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้เนาะนะครับ คลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพอกันไหมนะครับพี่น้องนะครับ ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้กับขวัญใจชาวทุ่งด้วยนะครับ หลายท่านอยากฟังเวอร์ชันภาษาไทยแต่ว่าขวัญใจชาวทุ่งสิเว้าไทยคล่องบ่อ่ะมีโอกาสก็เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเว้าไทยปันฟัง นะครับมันจะเป็นออกเสียงในฟิล์มซะบอกให้จังไดนะครับ อ่ะคลิปนี้เท่านี้ละสวัสดีครับ